ครับ สวัสดีเพื่อนๆทาง Facebook แล้วก็ ท่านผู้ชมทางช่องลุงต๋อย Family ทาง YouTube นะครับเด้อ ผมเพิ่งเดินทางมาเมื่อคืนนี้ครับมาจากกรุงเทพมาฮอดต่างจังหวัดเมื่อคืนนี้แล้วก็ ตื่นขึ้นมาเช้านี้ก็บรรยากาศดีพี่น้อง แล้วบางทงไฮ่ทงนาก็เขาเลี้ยงอารามไปเนาะครับคนเริ่มเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำกันหลายแล้ว ครับมื้อนี้ก็เช่นเคยครับผมสิมาฝาก2ผลงานเพลง อีกเช่นเคยนะครับ บรรยากาศท้องไร่ท้องนาของเรามาฟังเพลง ของศักดิ์ภูเวียงครับในสมัยที่เพิ่นเข้าวงการใหม่ๆเพลงนี้ มันก็ เข้ากับชีวิตของเจ้าของแน่แต่สมัยที่เป็นหนุ่มน้อยๆนะครับแต่เพลงนี้เพิ่นมาทีหลังหรอก ครับ เพลงของศักดิ์ภูเวียงครับเพิ่นร้องไว้ขายเสียงเลี้ยงแม่ว่าฉันฟังดูครับ
เข้าสู่วงการจากอีสานบ้านนา หวังหาเงินตรา เอามาเลี้ยงแม่ของผม แม่ก็แก่ นับวันยิ่งแย่สุดโทรม แม่ครับแม่ผม ลูกก้มหน้ามาหางาน เข้าสู่วงการจากอีสานบ้านนอก เข้ามาบางกอกไม่เหมือนบ้านนอกอีสาน อยากเป็นดารา แม่จ๋าแสนทรมาน ล้มลุกคลุกคลาน มันทรมานหัวใจ จากไป ขายเสียงหาเงินเลี้ยงแม่ ตอนนี้ยังแย่ แม่จ๋าแม่จงรอ อีกหน่อยดัง หวังได้เงินส่งแม่พอ จงตั้งตารอ พอดูทางทีวี เข้าสู่วงการจากอีสานบ้านเกิด โฆษกช่วยเปิดสถานีทีวีทั่วไป หากสมหวังโด่งดังจะกลับเร็วไว มีเงินทองเมื่อไร จะกลับไป หาแม่ทันที
ครับก็ขึ้นฮอดสมัยที่เป็น บ่าวส่ำน้อยนะครับตั้งแต่จับไมค์ร้องเพลงใหม่ๆแต่ก็บ่เป็นเพลงนี้ดอก
จากไป ขายเสียงหาเงินเลี้ยงแม่ ตอนนี้ยังแย่ แม่จ๋าแม่จงรอ อีกหน่อยดัง หวังได้เงินส่งแม่พอ จงตั้งตารอ ขอดูทางทีวี เข้าสู่วงการจากอีสานบ้านเกิด โฆษกช่วยเปิดสถานีทีวีทั่วไป หากสมหวังโด่งดังจะกลับเร็วไว มีเงินทองเมื่อไร จะกลับไป หาแม่ ทันที
ครับก็จบไปเนาะครับเนาะเพลงของศักดิ์ภูเวียง ครับเดี๋ยวผม สิขอฝากอีกเพลงหนึ่งครับเป็นเพลงเก่าครับแต่ก็มีคนนำมาร้อง หลายเวอร์ชันนะครับเพราะว่า เมื่อก่อนน่าจะเป็น สอนคีรีศรีประจวบนำมาร้องแล้วก็เป็นพี่อ๊อดโอภาสทศพรนะครับ พอหรือยังว่าซั่นครับเพลงนี้ฟังนะครับ
พอทีนะคุณการุณผู้ชายเถอะนา อย่าคิดเอาความโสภา ลาหัวใจหู คุณสวยคุณเด่น ใครเห็นเป็นต้องงมงาย อดรักคุณนั้นไม่ได้ ยอมตายแต่เบื้องบาทคุณ คุณค่าผู้ชาย ให้ตายมาแล้วมากล้น ไม่พ้นไปได้สักคน หน้ามน ช่างไม่การุณ อีกสักเท่าไร ถึงจะพอใจของคุณ ผู้ชายทั้งโลกคงวุ่นเสน่ห์ของคุณนั้นแรงเหลือเกิน หรือถือว่าสวยหรือถือว่ารวยสูงด้วยยศศักดิ์ วันหนึ่งถ้าปีกหงหัก แล้วคุณจะสิ้นคนสรรเสริญ สิ้นสาวกระได ไกลๆเขาก็คงเมิน แล้วคุณจะไรดินเดินมัวหลงเพลินแต่คำป้อยอ คุณคงภูมิใจ ที่ใครพากันรุมรัก แต่แล้วก็ต้องอกหัก เพราะหลงรักคุณนั้นหนอ คุณคิดแจกจ่าย หัวใจไม่รู้จะพอ ผลกรรมที่คุณนั้นก่อสักวันเถิดหนอคุณจะร้องไห้ คุณคงภูมิใจ ที่ใครพากันรุมรัก แต่แล้วก็ต้องอกหัก เพราะหลงรักคุณนั้นหนอ คุณคิดแจกจ่าย หัวใจไม่รู้จักพอ ผลกรรมที่คุณนั้นก่อสักวันเถิดหนอ คุณจะร้องไห้
ครับ ก็จบไปพอหรือยังว่าซั่นครับ เพลงนี้สมัยที่สอนคีรีศรีประจวบร้องไว้นะครับผมยังเป็นเด็กน้อยๆอยู่ดอก ฟังยามใดก็ม่วนยามนั้น ครับมื้อนี้ก็ฝากไว้เพียง2ผลงานเพลงเท่านี้นะครับเนาะ แล้วก็ จักหน่อยก็สิได้ไปเกี่ยวข้าวเพราะว่ารถเกี่ยวข้าวเพิ่นนัดไปเกี่ยวข้าวตอนสายๆจักหน่อยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเพื่อนๆทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube ท่านผู้ชมทาง YouTube ช่องลุงต๋อย Family นะครับเนาะฝากกดไลค์กดติดตามให้ลุงต๋อยด้วยนะครับเด้อสวัสดีครับ